ผมได้ลองใช้แผ่นรองเมาส์ Uncoated แบบ Control ครั้งแรก ต่อจากเนี้ยคือสิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟัง นี่คือ Dekay Renpad แผ่นรองเมาส์จาก DK ขนาด 49 คูณ 42 เซนติเมตร แล้วก็หนา 3 มิลลิเมตร ใครโต๊ะเล็กพื้นที่จำกัดเนี่ย ดูโต๊ะผมไว้ แล้วจะรู้ว่าแผ่นมันไม่ได้ใหญ่อย่างที่คุณคิดหรอก ตัวที่ผมได้มาเนี่ยเป็นผิวแบบ Control นะ จากร้านลูกพี่ Big Penguin ผิวจะมีความ smooth เนียน ไม่สาก ความเร็วก็กลางๆนะ จนถึงช้า และก็อาจจะช้าสำหรับคนที่ชอบอะไรเร็วๆ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ย Dekay Renpad เขาก็มีเลือกผิวอีก 2 แบบ ก็คือ Speed สำหรับคนชอบแบบเร็วๆ แล้วก็ Balance สำหรับคนชอบแบบสมดุล แต่ตัวเนี่ย texture ต่างกัน แถมลวดลายก็ต่างกันด้วยนะ Dekay Renpad แบบ Control ตัวเนี้ยผมใช้เวลา 1 อาทิตย์อยู่กับมัน บอกตรงๆว่า feel good กับแผ่นปกติที่ผมเคยใช้ ไม่ว่าจะเป็นความนุ่มแบบกำลังพอดี การคุมเป้า การลากเมาส์แล้วหยุดเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมทำได้ดีกว่าแผ่นรองเมาส์ปกติที่ผมเคยใช้มาเลย และด้วยผิวแบบ uncoat ของมันเนี่ย ตัวแผ่นจะทนต่ออุณหภูมิ สภาพอากาศ พวกน้ำพวกเหงื่อ ฉะนั้นความเร็วเมื่อใช้ไปนานเนี่ยมันจะไม่ drop ไปกว่านี้แน่นอน ตอนแรกเร็วแค่ไหน ผ่านไปนานๆ ความเร็วก็เท่าเดิม มันเลยเป็นข้อได้เปรียบของแผ่นรองเมาส์แบบ uncoat ตัวนี้นี่แหละ แถมแผ่นตัวนี้ใช้ฐานรองแบบโพลียูรีเทนด้วยนะ จะมีความหนึบโต๊ะมากๆ ชนิดที่วางไว้แล้วแผ่นรองคุณจะไม่เลื่อนเลยแม้คุณจะออกแรงเยอะก็ตาม งานปักเย็บก็ดี ขอบเย็บต่ำกว่าแผ่นทำให้เวลาที่เราเลื่อนเมาส์ไปชนขอบอ่ะ การเล่นของเราก็จะไม่มีสะดุดแน่นอน และทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าในงบ1ใบเทามีทอน มันอาจจะเป็นแผ่นรองเมาส์ที่โคตรจะคุ้มสำหรับเกมเมอร์เลยก็ได้